เต่าทอง ชาแนล พี่น้องมาร่วมโมทนาสาธุบุญใส่บาตรด้วยกันนะครับ
สำหรับกราบ นวโต กราบประกอบกันอยู่ครบกระบัด แต่ก็ต้อง อนุญาตประชาสัมพันธ์ เกี่ยวกับสหกรณ์บัตรคงเกี่ยวกับการรับหนังสือบัตรจากทางสหกรณ์ กระสังบัตร เรื่องขอความอนุเคราะห์ขอใช้พื้นที่จัดประชุม และขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์
ประกันเกิดบอม
สำหรับสมาชิก
ช่วงประกัน
สหกรณ์การเกษตร อำเภอกระสัง เรื่อง
มาควงเออ
นัดประชุม สมาชิกสหกรณ์ และเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วมประชุม ด้วยสำนักงานสหกรณ์การเกษตร กระสังจำกัด
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
จะออกประชุมกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ เพื่อทำความเข้าใจ เกี่ยวกับธุรกิจ ต่างๆของสหกรณ์
ภะลัง
โดยจะออกประชุม กลุ่ม ในแต่ละกลุ่มทุกกลุ่ม โดยเฉพาะหมู่ 5 หมู่ 17 บ้านหนองแขม และปริจนาก็หัวหน้ากลุ่มแต่ละกลุ่มก็คงจะมาแจ้งหรืออาจจะมาประสานงาน กับสมาชิกลูกกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมต้องประชาสัมพันธ์เน้นย้ำ เกี่ยวกับการนัดประชุมกับสหกรณ์ ซึ่งก็เบียดหนังสือตามระเบียบโดยขอใช้สถานที่ และช่วยประชาสัมพันธ์ สมาชิกกลุ่มสหกรณ์ กระสัง การร่วมประชุมของ ในวันที่ 26 มิถุนายน 2566 เวลา 13 นาฬิกา เพราะฉะนั้นก็สมาชิกกลุ่มสหกรณ์นะบัด สำหรับใน ช่วงเวลา บ่ายโมงบัดเวลา 13 นาฬิกา ทางสหกรณ์
สำหรับคลิป ใส่บาตร
การเกษตร
เช้านี้พี่น้องบรรยากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ
ประชุม
<coughs> เมื่อวานวันพระ
ก็ต้องให้หัวหน้ากลุ่มในแต่ละกลุ่ม
ฝน หยุดตกนะฮะ
มาคุยประสานงาน
แต่สภาพบรรยากาศก็
กับสมาชิก
เย็นสบายสดชื่นนะครับ
กลุ่มของท่าน
พระเดินไปถึงสี่แยกนู้นแล้วนะฮะ
ร่วมนัดประชุมเตรียมประชุม
น้ำยังไม่มาเลยฮะ ทางกรมชลประทานน้ำยังไม่เพียงพอที่จะเปิด
เพราะฉะนั้นก็สมาชิก
จริงๆน้ำมันมีอยู่แต่
จะรับรู้
เขากักไว้เพื่อให้
รับทราบ ทางประธานกลุ่มหรือหัวหน้ากลุ่มในแต่ละกลุ่ม
ฝายน้ำหรือ เขื่อนกักเก็บน้ำได้มีน้ำมาก
ก็คงจะมาประสานงาน
เต็มที่ก่อนพอฝนมาจริงๆเขาก็จะปล่อยมา
ที่เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่
ไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะปล่อยให้ทำนาปรังหรือเปล่านะพี่น้อง
เพียงสาระสำคัญ แจ้งเรื่องเกี่ยวกับการกู้
ถ้าทำนาปรังน้ำก็
เกี่ยวกับการประกัน
ไม่อึดนะ
ต่าง
สำหรับคลิปใส่บาตรเช้านี้เต่าทอง ชาแนลก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์ กำลังใจเต่าทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ